ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วยูกิได้แจ้งกับเหล่าลูกน้องเขาว่า จะมีการประชุมลับกับริบุรุในวันพรุ่งนี้ริบุรุจะเดินทางมาหาพวกเขา เพื่อวางแผนการโจมตีจักรวรรดิ และเหล่าลูกน้องของยูกิก็เป็นห่วงว่า ถ้ายกกองทัพขนาดใหญ่มาบนน่านฟ้าก็จะถูกสังเกตเห็นได้ง่ายแต่ยูกิก็ได้ปฏิเสธความคิดนั้น และเขาก็ว่าริบุรุจะพามาไม่เพียงแค่ไม่กี่คน แล้วพอได้ยินยูกิพูดเช่นนั้นก็ได้มีคนพูดว่า นี่ประเมินจักรวรรดิต่ำไปหรือเปล่า พวกคุณกำลังเล่นกับพวกเราเป็นพันธมิตรกันเหรอ อาเรียร่างกายที่อ่อนนุ่มของเธอได้บิดตัว ความงามที่เพรียวบางและเอียงศีรษะของเธออย่างคดโกงด้วยความสงสัย นี่เป็นคำพูดมากกว่าคำถาม ผู้หญิงที่มาจากธรรมชาติ คือนักรบชื่อโอกาตรงข้ามกับรูปลักษณะภายนอกของเธอ คนชาวต่างชาติ ที่ซ่อนทักษะพิเศษเอาไว้หลายอย่าง แล้วต่อมาโทนี่ก็ได้พูดว่า โอก้านั่นไม่จริง อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่า มีการเตรียมการกองทัพขนาดใหญ่เป็นหลัก และทำทุกอย่างจะใช้เวลามาก นั่นเป็นเหตุผลที่ดีกว่าที่จะปล่อยให้คนชั้นสูงสองสามคนแสดง คราวนี้ก็เป็นโทนี่ที่เล่าเรื่อง โยกิก็ได้ยิ้มออกมาเพราะว่าปัญหาที่บันทึกเอาไว้ และโยกิก็พูดว่านั่นคือสิ่งที่มันเป็น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องกำหนดแนวทางของเรา ริบุรุนำพาเฉพาะคนชั้นสูงมาเท่านั้น และคำถามในด้านนี้ก็คือใครจะจัดการกับใคร ความคิดของจอมมารริบุรุฉันตั้งใจว่าจะฟังพวกเขาในการเสวนาในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นจะเป็นต้องแยกแยะความคิดของพวกเราเสียก่อน เช่นจะทำอย่างไรกับจักรพรรดิลูราล่าและอื่นๆ คำพูดของยูกินั้นเย่อหยิ่งมาก ไม่คิดว่าจะแพ้ ทั้งหมดนี่แค่มองไปยังอนาคตแห่งชัยชนะ มันผิดปกติในการเจรจารักษาจักรพรรดิเมื่อรัฐประหารยังไม่สำเร็จอย่างไรก็ตาม ยังไม่มีใครชี้ให้เห็นเรื่องนี้ แม้แต่โทนี่ซึ่งมีนิสัยถุยน้ำลายก็ยังยิ้มและรอให้ยูกิพูด ราชอาณาจักรคนแคระ ตระหนักถึงสถานการณ์นี้แล้ว ดังนั้นกองพลผสมที่ก่อตัวขึ้นในตอนนี้ จะสามารถเคลื่อนทัพไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิได้ โดยไม่ต้องกังวลใดๆ หากเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของพลังการต่อสู้ของเมืองหลวงอิมพีเรียลมันไม่ง่ายเลยที่จะชนะ และต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าจริงสิภัยคุกคามอย่างเดียวกับยามเท่านั้น ใช่ยูกิก็ได้ตอบด้วยรอยยิ้มเสมอ อันที่จริง เขารู้อยู่ว่าภัยคุกคามที่แท้จริงก็คือคนอื่น จอมพล เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก และต่อมายูกิก็คิดอีกว่านอกจากนี้ หากเราพิจารณาถึงความสำคัญของกีที่ทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ คราวนี้คุณริมุรุจะทำยังไง เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนรักสงบไม่ชอบการโจมตีประเทศอื่นๆ แต่มันก็อาจจะเป็นการละเว้นเสียแต่ว่าในกรณีใดๆก็ยากที่จินตนาการว่านั่นเป็นเหตุผลเดียวยูกิจึงรวบรวมข้อมูลชิ้นส่วนของปัญญา และเริ่มจัดระเบียบความคิดของเขาดังนั้นเขาจึงเริ่มเห็นเห็นร่างของกีที่อยู่ข้างหลังของริมุรุหากเป็นกรณีนี้แสดงว่ามีสัตว์ประหลาดในจักรวรรดิที่ไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของกีอยู่ยูกิก็ได้สรุปออกมาเช่นนี้และต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์อาจจำเป็นต้องฆ่าจักรพรรดิใช่ไหมอาริโอก็ได้รีบร้อนเกินไป และต่อมายูกิก็ตอบว่าใช่มันไม่ดีที่จะรับเครดิตพิเศษผู้คนที่มารวมตัวกันก็ตื่นเต้นและเริ่มมีคนขู่ว่าจะฆ่าองค์จักรพรรดิโยกิก็คิดว่ามันเร็วเกินไปที่จะหารือเกี่ยวกับการรักษาขององค์จักรพรรดิเอาไว้ แต่โยกิก็คิดว่ามันดีที่ทุกคนเต็มไปด้วยเลือดและความมีชีวิตชีวาอันที่จริงการพูดคุยถึงสิ่งที่จะทำกับจักรพรรดิลูดาร่านั้นมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เช่นกันกาดาร่าก็ต่อต้านการสังหารและดัมราด้าก็อุทิศความจงรักภักดีต่อจักรพรรดิลูดาร่าโยกิก็เชื่อว่าเนื่องจากว่าทั้งสองคนเป็นผู้ทำงานร่วมกันที่สำคัญพวกเขาควรพยายามจะหลีกเลี่ยงการปลุกเร้าความขุ่นเคืองของพวกเขาเหล่านั้นก่อนที่จะกังวลเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้เป้าหมายของการเฝ้าระวังของกีคือความน่าจะเป็นไปได้สูงที่จักรพรรดิลูดาร่าหากเป็นเช่นนั้นการยั่วยุโดยประมาทก็ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายโดยไม่ต้องสงสัยแล้วต่อมาโยกิก็คิดในใจอีกว่า ไม่จำเป็นต้องบังคับตนเองให้ทำในสิ่งที่อยู่ในกองไฟจักรพรรดิลูดาร่ามอบให้คุณริมุรุจัดการดังนั้นโยกิจึงได้ข้อสรุปออกมาและปรึกษาหารือโดยละเอียดจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะถึงดัมราด้า แม้จะมีฉบับร่างคร่าวๆเอาไว้แล้วกองทัพไฮบริดใช้เพื่อปราบปรามเมืองหลวงของจักรวรรดิ ทหารรักษาการใกล้ที่ขวางทางถูกฝูงชนที่มาพบผู้คนที่นี่ซึ่งได้รับเลือกจากโยกิก็มีพลังไม่น้อยไปกว่าอัศวินผู้พิทักษ์ในที่ใกล้ๆไม่ดีเท่ากับนักสู้ชั้นนำแต่มีข้อได้เปรียบในเชิงตัวเลขถ้าคนคนหนึ่งถูกท้าทายโดยคนหลายคนพร้อมกันระดับความแข็งแกร่งที่ไม่ดีนี้ก็สามารถโค่นล้มลงได้ สำหรับสัตว์ประหลาดอย่างลูโดล่าและจอมพลปล่อยให้เป็นหน้าที่ของริมุรุที่ตั้งใจจะทำสงครามนั่นคงจะเป็นสิ่งที่ริมุรุตั้งใจและน่าจะยอมรับข้อเสนอนี้การป้องกันของอิมพีเรียลไม่ว่าจะมาจากไหนจะไม่ได้รับการสรรเสริญจากสามกองพันหลักหนึ่งในนั้นกองทัพหุ่นจักรกลของคาริกิเลโอถูกทำลายโดยริมุรุกองทัพสัตว์อสูรผู้อยู่ในอากาศที่ห่างไกลและถึงแม้ว่าพวกเขาจะมาอย่างสุดกำลังหลังจากที่รู้สถานการณ์แล้วทุกอย่างก็คงจะจบลงเมื่อถึงเวลานั้นพายุหากองพลผสมสุดท้ายก็จะเสียแผนการดำเนินการจนสามารถกล่าวได้ว่านายพลไม่ต้องรีบร้อนชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ยูกิก็รู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นสิ่งที่ขาดหายไปสิ่งที่ยูกิขาดหายไปคือ ในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดว่าฉันให้คุณรอ ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงดังหนักแน่น และดังก้องอยู่ในสถานที่ในบรรยากาศ ของผู้คนที่ได้ยินเสียงนี้ประหนึ่งว่าโดนน้ำเย็นถูกสาดลงมาบนตัวของพวกเขา ในที่สุดดัมลาด้าชายคนนั้นดัมลาด้าก็ได้มาถึงสถานที่ แทนที่จะสวมเสื้อผ้าทางการพ่อค้า เพื่อปลอมตัวดัมลาด้ากลับสวมชุดเครื่องแบบทางการทหารของจักรวรรดิที่หาได้ยากในขณะนี้ โยกิที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกผิดปกติ และโยกิก็ได้ถามออกไปว่ามิซ่าอยู่ที่ไหน แล้วคำตอบที่เขาได้มาก็คือตายแล้ว สถานที่นี้เกิดความเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่ว่าใครก็ตามก็รู้สึกตึงเครียด ก็เข้าสู่ภาวะทางเทคนิค พวกเขาเหล่านั้นมีประสบการณ์ด้านการเพาะปลูกมากมาย แต่ก็มีความอ่อนไหวต่อออร่านี้ แล้วต่อมาก็ได้ถามดัมลาด้าอีกว่า หมายความว่ายังไงดัมลาด้า และดัมลาด้าก็ตอบว่าเมื่อสักครู่นี้มีซ่าถูกคนโดฆ่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นโยกิก็รู้สึกว่าก้อนที่ค้างคาอยู่ในใจของเขาก็ได้หายไป ดูเหมือนว่าจะขาดอะไรบางอย่าง ความรู้สึกไม่สบายใจนั้นในที่สุดก็ได้ตระหนักถึงธรรมชาติที่แท้จริงของมันความสัมพันธ์ของยูกิและดัมลาด้าแม้จะไม่นานแต่ก็เกี่ยวข้องกันมาก ทั้งสองได้สมคบคิดร่วมกันในเรื่องชั่วที่พูดไม่ได้นับไม่ถ้วน แม่แห่งความมืดผู้ซึ่งที่สามารถ ล้มล้างโลกใต้พิภพที่ปกครองจักรวรรดิก็สามารถทำเช่นนั้นได้ ด้วยความช่วยเหลือของดัมลาด้านอกจากนี้ก็ยังมีเคเวลอสสมาคมลับที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลาต่อมา และดัมลาด้าก็มีบทบาทอย่างมากในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของยูกิ ยูกิก็คิดอย่างนั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดทั้งหมดทั้งหมดมันถูกผลักดันตามความคิดของเอ็มไพประชาชนที่ดัมลาด้าอัญเชิญมา เขายึดองค์กรกลางซึ่งเป็นสามพเนจรผู้ยิ่งใหญ่ของสมาคมลับ มีวัตถุประสงค์เพื่อคัดกรองผู้ที่มีความสามารถและคนไร้ความสามารถ เพื่อเผยแพร่เครือข่ายข่าวกรองไปทั่วโลก เพื่อระบุและดึงดูดผู้คนที่มีความสามารถ การปกป้องผู้คนที่สูญหายก็เป็นส่วนหนึ่งของสมการเช่นกัน นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ มานานมาแล้ว ยุคสมัยของดัมลาด้าแห่งความมืดได้เริ่มต้นขึ้น และสิ่งเดียวกันนี้ก็ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยวิธีนี้ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกยูกิว่าเป็นหนึ่งในคนที่ถูกดัมลาด้าค้นพบเช่นกัน หาคนที่แข็งแกร่งและดึงเข้ามาข้างตัวเอง โยกิก็เป็นที่จับตามองของดัมลาด้าซึ่งทำตามจุดประสงค์นี้ มันจะชัดเจนเกินไปที่จะปล่อยให้ดัมลาด้าอยู่ในอุปรากรของเขาเอง โยกิไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการเสียสละที่ได้รับเลือกให้เป็นโล่นั่นก็คือตัวเขากำลังจะได้ใช้ตัวดัมลาด้าแต่กลับกลายเป็นว่าเขาโดนใช้แทน ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าดัมลาด้าจะทรยศความจงรักภักดีของดัมลาด้าก็มีอยู่จริง เพื่อให้โยกิหวาดระแวงเชื่อในสิ่งนี้ ความจริงแล้วดัมลาด้าถูกใครบางคนบงการอยู่ ความเป็นไปได้นี้คือศูนย์ เมื่อคิดทบทวนดูแล้วโยกิก็ได้ถอนหายใจอย่างหนัก และโยกิก็ได้พึมพำออกมาว่า ขี้โกงมากเริ่มตั้งแต่เมื่อไรพอในเช่นนั้นดัมลาด้าก็พูดว่าอะไรนะนี่มันอะไรกันดัมลาด้าก็ถามอย่างเฉยเมยมันเป็นน้ำเสียงเดียวกันกับเมื่อก่อนแต่ยูกิก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจนเขาไม่ได้เสแสร้งทำเป็นสับสนแต่ก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่ยูกิพูดอย่างจริงจังนี่ก็หมายความว่าดัมลาด้าไม่มีจิตสำนึกว่าตนเองถูกหลอกแล้วต่อมายูกิก็คิดในใจว่าไม่แปลกที่เธอจะไม่สังเกตเห็นเป็นเพราะไม่ประมาทว่าจะไม่โดนจับคิดแบบนี้ก็ย้อนกลับไปในคราวที่แล้วในช่วงเวลาที่ดัมลาด้ายืนยันว่าเขาไม่ได้ทรยศ เป็นไปไม่ได้ที่จะสัมผัสได้ว่าเขาพูดจริงใจแค่ไหนมันเป็นไปได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นหลังจากนั้นถ้าเชื่อในสัญชาตญาณของตนเองการโยกย้ายถ่ายเทของดัมลาด้าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วต่อมายูกิก็คิดในใจว่าอีกอย่างคนที่ตัดสินใจไว้วางใจในตัวดัมลาด้าก็คือฉันนั่นเองฉันจะไม่พูดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ณจุดนี้สิ่งที่สำคัญคือจุดประสงค์ของคนที่ส่งดัมลาด้ามาที่นี่มีคนที่จัดการกับดัมลาด้าและยูกิก็ได้กำหนดสิ่งนี้ไว้ในใจของเขา ถ้าใครคิดบนพื้นฐานของสิ่งนี้ ใครจะอนุมานว่าคนคนหนึ่งอยู่ในสถานที่ร้ายแรงมากในทุกวันนี้ในช่วงเวลาที่ต้องจัดการกับดัมลาด้านี้การล้อมตาข่ายของพวกเขาไว้กับยูกิน่าจะทำให้ยูกิครุ่นคิดได้อย่างสมบูรณ์แบบถัดจากยูกิคาคาริก็เริ่มวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามคนหนุ่มสาวที่กระหายเลือดที่มารวมตัวกันที่นี่นั้นต่างโกรธเคืองกับทัศนคติของดัมลาด้าแล้วต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าดัมลาด้าคุณหยาบคายต่อท่านยูกิ อาเลียก็ได้ประณามจากนั้นโทนี่ก็ได้เผชิญหน้ากับเขาแล้วพูดว่าดัมลาด้าเจ้าคิดอะไรอยู่เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าหักหลังพวกเราอย่างนั้นหรือ พอถึงเช่นนั้นดัมลาด้าก็ได้ตอบอย่างแผ่วเบาทรยศพูดอะไรแปลกๆผมจงรักภักดีของฉันไม่ได้เปลี่ยนแปลง และอุทิศตนให้กับองค์จักรพรรดิลูเรล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบพอถึงเช่นนั้นอาริโอสก็ได้พูดว่า เฮ้เช่นนั้นคือการทรยศอาริโอสก็ได้พูดอย่างดุเดือดใส่ดัมลาด้าเป็นคนที่รู้จักกันในเรื่องความโลภในเงินและถูกดูถูกจากเพื่อนร่วมงานของเขามีแต่กระทั่งคนที่พูดจาไม่ดีลับหลังเขาและบอกว่าเขาเป็นคนทรยศต่อเงินเป็นเพราะดัมลาด้าเป็นเช่นนั้นจริงๆในกรณีนี้มีคนโกรธก่อนมากกว่าที่จะแปลกใจคนแรกที่ทำเช่นนั้นก็คือโทนี่มือขวาของเขาก็ได้ไปคว้าที่คอของดัมลาด้าและขู่เข็นและเขาก็พูดว่าอย่ามาเสแสร้งฉันถูกคุณรับไปแล้วคุณก็ยังบอกว่าแทนที่จะตายในฐานะทาสของฉันเราควรอยู่เพื่อสิ่งที่ดีกว่า ยังไงฉันก็รู้สึกขอบคุณคุณอยู่เสมอแล้วทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นล่ะโทนี่ก็ได้ทำการบังคับดัมลาด้าจริงๆแล้วหาเหตุผลของเขาก่อนที่จะมีใครทำอย่างไรก็ตามดัมลาด้าก็จมูกยาวแล้วดัมลาด้าก็ค่อยๆนำมือมาจับที่มือของโทนีสแล้วควบคุมการไหลเวียนของพลังงานและยับยั้งโทนีสแล้วเขาก็พูดว่าโอ้โทนีสจำที่ฉันพูดได้ไหม ตาของดัมลาด้าก็ได้เย็นชาและโทนี่ก็ได้สงบลงกว่ารู้สึกหนาวเย็นในใจของเขาเท่านั้นและโทนี่ก็ได้พูดว่าอะอะไรนะโทนี่ก็ได้ตอบอย่างนั้นขณะที่มือของเขาถูกบีบอยู่ แล้วดัมลาด้าก็พูดว่าเพื่อความยุติธรรมเราต้องเข้มแข็งฉันเคยสอนเธอแล้วไม่ใช่เหรอหนึ่งคุณได้รับพลังแค่นี้งั้นเหรอพลังทั้งหมดมารวมตัวกันที่จุดเดียวข้อมือของโทนี่ก็ได้ถูกบีบอัดขึ้นเรื่อยๆและมันก็เป็นแค่การบดขยี้แล้วต่อมาโทนี่ก็พูดว่าอะข้อมือของฉันในชั่วพริบตาโทนี่ก็ได้คร่ำครวญเขาก็ได้ลูบที่ข้อมือของเขาขณะที่เขาปิดระยะห่างระหว่างเขากับดัมลาด้าและถอนยาฟื้นฟูออกมาตามปกติและจัดการรักษาดัมลาด้าก็ไม่ได้ไล่ตามโทนี่แค่ยืนอยู่อย่างสบายๆไม่มีร่องรอยของการแตกหัก ในโลกของสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่แม้แต่กระดูกหักก็ยังสามารถรักษาให้หายได้ในชั่วพริบตาเดียวคุณไม่สามารถประมาทได้จนกว่าว่าคุณจะทำให้คู่ต่อสู้ของคุณไม่มีพลังอย่างสมบูรณ์แบบ หากปราศจากความเข้าใจเช่นนี้ก็ไม่สามารถดำรงอยู่ในโลกนี้ได้ เมื่อมองไปที่ดัมลาด้าโยกิก็ได้หลีตาลงและเขาก็ว่าดัมลาด้านั้นแข็งแกร่งไม่น่าแปลกใจที่ดัมลาด้าจะเป็นเลขหลักเดียวที่เหนือกว่าผู้คนที่มารวมตัวกันในห้องนี้สิ่งสำคัญก็คือไม่มีความสามารถในการดาวชิ่งและเพื่อดูว่าตัวโยกิและเพื่อดูว่าตัวเขาเองถูกหลอกมาไกลแค่ไหนและโยกิก็คิดอีกว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ว่าการสกัดกั้นความสามารถของฉันสามารถยกเลิกได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของดัมลาด้าอาจจะต้องถูกฆ่าตายยูกิก็จงใจไม่พยายามจะหยุดเพื่อนของเขาเพื่อที่จะมองผ่านสิ่งนี้แล้วต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าคุณเป็นหมาของจักรพรรดิหรือเปล่าฉันฉันคิดว่าคุณเป็นแค่คนละโมบกับเงินแต่ฉันก็ถูกหลอกอย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามการบุกรุกเข้ามาโดยลำพังและเปิดเผยตัวตนของคุณมันดูไม่เหมือนกับความโง่เขลาที่คุณจะทำถ้าคุณเป็นคนขี้ขลาดอาริโอก็ได้ตะโกนออกไปเช่นนั้นสถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไป แล้วตอนนั้นดัมลาด้าก็ได้ตอบว่าใช่แล้วกาโดล่าเขามีน้ำใจต่อฉันดังนั้นฉันจึงฆ่าเขาโดยที่ไม่รู้สึกเจ็บปวด พอได้เช่นนั้นโทนี่ก็ได้แสดงท่าแท้ที่แท้จริงของเขาและเข้าท้าทายกับดัมลาด้าด้วยสุดกำลังของเขาแต่ในครั้งนี้ดัมลาด้าก็พูดว่าช้าเกินไปโทนี่ก็ได้จับกระบองสงครามที่ห้อยอยู่รอบเอวเขาด้วยมือสองข้างแล้วเหวี่ยงมันลงไปที่ดัมลาด้าด้วยสุดกำลังของเขาแต่ดัมลาด้าก็ได้เจาะผ่านได้อย่างง่ายดายแล้วขุดเข้าไปในแขนของโทนี่อย่างเป็นธรรมชาติฝ่ามือของเขาค่อยๆดันออกมาตรงข้ามกับความเบาของการเคลื่อนไหว แรงกระแทกได้กระทบกับโทนี่และโดนอดอย่างหนักการเจาะทะลุเป็นเกลียวเทคนิคในการบังคับปานต่อสู้อันปานี่เข้าสู่ร่างกายของผู้ต่อสู้มีออร่าของการต่อสู้ที่เจาะจงทะลุทิศทางที่สามารถเจาะอาวุธและกล้ามเนื้อ ทำลายวัตถุจากภายในพลังของมันแปรผันตามปริมาณของการต่อสู้และหากว่ามันเป็นการเจาะทะลุแบบเกลียวที่ดำระด้ากลั่นกรองมันก็จะกลายเป็นการโจมตีที่แน่นอนที่เหนือกว่าพลังของลูกกระสุนปืนใหญ่รถถังโทนี่ก็ทนไม่ไหวแล้วในตอนนั้นโทนี่ก็ได้กระอักเลือดและหอบอยู่กับที่เขาพยายามจะยืนขึ้นแต่ว่าขาของเขาก็ไม่ทำงานแน่นอนแรงระเบิดเมื่อสักครู่นี้ทำให้ความกล้าของโทนี่เสียหายและโทนี่ก็ได้พูดว่าเป็นไปได้อย่างไรเจ้าเจ้าเป็นเช่นนี้แข็งแกร่ง พอไดีเช่นนั้นดัมราด้าก็พูดว่าโอ้โอ้โอ้ การตัดสินผู้คนจากรูปลักษณ์ภายนอกถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความเย่อหยิ่งเฉพาะตัวของผู้ที่แข็งแกร่งหมายความว่าการว่าจ้างคุณเป็นผู้คุ้มกันทำให้คุณเข้าใจผิดคิดว่าตัวคุณนั้นแข็งแกร่งกว่าหรือ แล้วต่อมาดัมราด้าก็พูดอีกว่าหืมฉันบอกให้คุณแข็งแกร่งและไม่ดูถูกมนุษย์คุณจะไม่พึ่งพาความสามารถคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยการออกกำลังกายเช่นเดียวกันกับฉันดัมลาด้าก็ได้พูดขึ้นมาแล้วเหวี่ยงเตะกลับไปที่ด้านหลังศีรษะผู้โจมตีซึ่งกำลังเล็งไปที่ดัมลาด้าจากด้านหลังไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อการเตะถูกกะโหลกศีรษะและแตกตายไปในทันทีคนที่ลอบเข้ามาโจมตีดัมลาด้าก็คืออาริโอสและก็ได้ถูกดัมลาด้าสวนกลับแล้วก็ตายอย่างง่ายดายหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่ยูกิจำไว้อาริโอสมีทักษะเฉพาะตัวของนักฆ่าและได้รับคุณลักษณะของการเคลื่อนไหวในความเงียบและการปกปิดตัวตนซึ่งเหมาะสมสำหรับการลอบสังหารและเป็นโครงสร้างทักษะพิเศษในการฆ่าและความแข็งแกร่งของเขาก็ถือว่าพอๆกับตำแหน่งลำดับที่
แม้ว่า
สี่สิบสี่ สิ่งที่คิดว่าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวก็คือการเรียกร้องที่แท้จริงของอาริโอสแต่กลับถูกดัมลาด้าฝังไว้อย่างแห้งแล้งแล้วต่อมาดัมลาด้าก็พูดว่าพึ่งพาความสามารถคนเดียวแบบนี้ไม่ได้แต่เป็นร่างกายแต่เป็นร่างกายและจิตวิญญาณของตนเองที่จะสามารถพึ่งพาในช่วงเวลาวิกฤตได้ถ้าคุณถามฉันคุณก็ไม่มีประโยชน์เลยคำพูดของดัมลาด้าเฉียบคมคนที่ไม่เคยถูกครูฝึกทักษะการต่อสู้เยอะๆก็โกรธทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้มันเกิดจะเหมือนกับการสอนน้ำเสียงที่อ่อนแอที่ทำให้ความโกรธนั้นเกิดขึ้นในใจใบหน้าของทุกคนทั้งหมดที่อยู่ในที่นี้ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและพวกเขาก็ได้ปลดปล่อยเจตนาฆ่าต่อดัมลาด้าในระหว่างนั้น ยูกิก็ยังคงวิเคราะห์สถานการณ์อย่างใจเย็นจากนั้นจึงได้ข้อสรุปและเขาก็คิดในใจว่าแน่นอนว่าดัมลาด้าไม่ได้ทรยศแต่ถูกใครบางคนชักใย อาริโอสเป็นผู้คุ้มกันที่ใกล้ชิดกว่าอาจจะเป็นคนของจักรพรรดิ เขาไม่ได้ฆ่าโทนีสแต่เขาลงมือสังหารอาริโอสก็เป็นข้อพิสูจน์กล่าวก็คือยังมีร่องรอยของอิสระอยู่ มีสติสัมปชัญญะแต่ไม่สามารถทำอะไรที่เป็นภัยแก่ผู้มีอำนาจเหนือกว่ารัฐนี้ได้ไม่ใช่หรือ การจัดการกับดัมลาด้าได้จะต้องเป็นพลังที่มีอำนาจเหนือกว่ามาก แต่ถึงกระนั้นดัมลาด้าก็ดูว่าจะเจาะรู และพยายามจะถ่ายทอดสภาพที่เป็นอยู่ให้ยูกิ จากการตัดสินนี้ยูกิก็ได้รับคำตอบที่ดีที่สุด และทันใดนั้นก็ได้มีคนพูดว่า เฮ้ทุกคนบนดาดฟ้าเรือ เริ่มการอพยพและย้าย คุณจะได้รับคำสั่งเต็มรูปแบบจากคากาลิ และคุณก็จะได้พบปะกับ ไฮบริดลีเจียนกองพลผสม เจ้านายหนีไป ประหารคนทรยศแล้วลุกขึ้นตรงไป พอได้ยินเช่นนั้นโยกิก็พูดว่าทำไมไม่มีทาง ข้อเสนอของอาเรียก็ได้ถูกปฏิเสธโดยยูกิ เขาก็ได้ยิ้มออกมาตามปกติและมองไปรอบๆ มองดูเหล่าลูกน้องของเขาทั้งหมดด้วยท่าทางจริงจัง และโยกิก็พูดว่าจุดประสงค์ของดัมลาด้าก็คือการซื้อเวลา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการแสดงนานจึงเป็นเพราะนั่นคือสิ่งที่ได้รับอนุญาตแล้วใช่ไหม พอได้ยินเช่นนั้นคากาลิก็ได้พูดว่าได้รับอนุญาต คากาลิก็ได้ถามยูกิแล้วยูกิก็ได้พยักหน้ายืนยัน ใช่ดัมลาด้าไม่ได้ทรยศ แต่กลับถูกใครบางคนหลอกใช้ แล้วผู้ชายคนนั้น เขาจะฆ่าพวกเราทั้งหมดที่นี่ ฝูงชนต่างก็ได้ตอบสนองต่อคำพูดของยูกิ แต่ผลของการให้สหายรับการตัดสินใจนี้ที่เยือกเย็น ได้บรรลุผลแล้ว ระงับเจตนาฆ่าของเขาที่ดัมลาด้า และเขาก็เพ่งเล็งไปที่ผู้ช่วย คากาลี การตัดสินของคากาลีเหมือนกับการตัดสินใจของยูกิ ระฆังปลุกตามสัญชาตญาณยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ และคากาลีก็เข้าใจว่าเธออยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤต เมื่อยูกิให้คำแนะนำเธอก็เข้าใจทันทีว่าเธอควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์ที่เร่งด่วน และตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาขัดคำสั่งของยูกิ และคากาลิก็ได้ลงมือทำทันที ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า